กระโดดกระโดดกระโดด ก็ติดตามมาบีเกลอยู่เป็นแฟนคลับเหมือนกัน ดูคลิปหลายๆคลิปอะไรอย่างเงี้ยน้องน่ารักมากแล้วก็น้องก็แบบกระโดดกระโดดกระโดด อาบิเกลเดี๋ยวจะไปเต้นเป็นเพื่อน ไปเต้นด้วย
อ่ะลาไปด้วยท่าไปเกลค่ะ
เราไม่ได้ทำอีกแล้ว
คือต้องกระโดดก้นไง
อีกทีได้ไหมจะลง TikTok น่ารักจัง
ขอท้าเต้นอาบิเกล
โอเคโอเคครับถ่าย
เสื้อแดงที่ถ่ายหลายรอบเสื้อแดงอ่ะ
พี่พี
สวัสดีสงกรานต์นะคะ
สวัสดี
ทุกคน
เดี๋ยวว่าเจอ
ได้ยังฝากไปด้วยฝากไปด้วย